สิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับโคคิจิโอมะ 1. โคคิจิอาจเป็น LGBTQ เช่นเดียวกับนากิโตะโคไมดะ เพราะโคคิจิมักชอบพูดกับชูอิจิในเชิงเป็นการจีบเช่นคำพูดที่ว่า อ้าว คุณไม่หวั่นไหวเลย ฉันคิดว่าคุณคงจะตื่นเต้นมากกว่านี้ แย่จัง อยากให้สายตาของคุณจับจ้องมาที่ฉันจริงๆ 2. โคคิจินั้นกลัวแมลง เพราะเขาให้คำนิยามเวลาแมลงเดินไปมาว่าน่ารังเกียจ และในตอนที่กอนตะพยายามให้โคคิจิเข้าใกล้แมลง โคคิจิก็น้ำลายฟูปากและหมดสติไป 3. โคคิจิเป็นหนึ่งในสองคนที่เสียชีวิตก่อนจะได้เห็นห้องแลบของตัวเอง ส่วนอีกคนคือรันทาโร่ 4. ในโพลที่จัดโดยไมนาวิ แฟนๆโหวตให้โคคิจิเป็นนักเรียนดันกรอนปะ V3 ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับ 2 ก็เอาเป็นว่าสำหรับสิ่งที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับโคคิจิโอมะ ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ